เบนเองก็คิดว่าคุณอาจจะไม่รู้เรื่องนี้ค่ะ คุณรู้จักสารเคมีแห่งความรักไหมคะ เพราะว่าความรักอะค่ะ ไม่ได้อยู่แค่ภายในจิตใจ แต่อยู่ในร่างกายแล้วก็เซลล์สมองด้วยค่ะ แล้วสารแห่งความรักอะมันมีอะไรบ้างล่ะ อย่างแรกเลยนะคะ โดปามีนหรือสารแห่งความสุขมันจะหลั่งเมื่อคุณพบคนที่คุณชอบ ทำให้รู้สึกตื่นเต้น มีพลัง แล้วก็ติดใจเหมือนได้กินของอร่อย ทำให้คิดถึงเขา คิดถึงเธอคนนั้น วนเวียนอยู่ในหัวตลอดเวลาเลยค่ะ สารที่2 ออกซิโตซิน หรือเรียกว่าฮอร์โมนแห่งการโอบกอด สารเนี้ยค่ะ จะออกมาเมื่อเราได้สัมผัสกับคนที่เรารักหรือเราชอบ มันทำให้รู้สึกผูกพันไว้วางใจ และใกล้ชิดเหมือนได้โอบกอดคนที่รักอยู่ตลอดเวลา สารที่3ค่ะคือเซโรโทนิน เซโรโทนินคือสารแห่งความมั่นคงค่ะ ช่วยให้เรามีความสุข แต่ถ้ามีระดับต่ำเนี่ยจะทำให้อารมณ์เราไม่มั่นคงนั่นเอง สารสุดท้ายนะคะ คือสารที่เรารู้จักกันดีคือเอนโดฟิน เอนโดฟินเนี่ยลดความเจ็บปวดค่ะ การที่มีเอนโดฟินหลั่งเนี่ยมันคือการลดความเจ็บปวด แล้วก็ทำให้เรารู้สึกสงบเมื่ออยู่กับคนที่เรารัก ช่วงที่ความรักเริ่มต้นค่ะ ร่างกายเราจะหลั่งสารเคมีพวกนี้จนเหมือนยาเสพติดแบบธรรมชาติเลยค่ะ ทำให้เรามีความสุขล้นเหลือเลย แต่เมื่อเวลาผ่านไปสารเหล่านี้ค่ะ จะค่อยๆพัฒนาเปลี่ยนเป็นความผูกพันในระยะยาวแทนค่ะ และตอนนี้ล่ะคะ คุณกำลังรู้สึกอะไรอยู่?